คลิปนี้ก็จะมาคุยกันนะครับว่าแพะขุนเล็กกับแพะขุนใหญ่ อะไรดีกว่ากัน คลิปนี้ผมก็เลยมา วิเคราะห์ด้วยส่วนตัวเนาะ จากราคาเนาะขุนเล็ก ถ้าเกิดขุนเล็กราคา150 บาท แล้วเขากำหนดไม่เกิน19โล ขุนเล็กนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะราคาแต่มันตันที่ 2,850 บาท มันตันแค่นี้จริงๆไม่ถึง 3,000 1ตัวต่อตัวเนาะ เพราะเขาบังคับด้วย19โล โลละ150ซึ่งเป็นอะไรที่ มันเหลืออีกนิดเดียวจะ 3,000 อยู่แล้วก็ไม่ยอมให้เนาะเหลืออีก150 บาท <laughs> ก็เลยเป็น 2,850 ผมเคยขายครับ20 โลแต่ก็ปัดให้เหลือ19เพราะแม่นึงอย่างนั้นคิดละอีกเรทหนึ่งไง ตอนนั้นที่ผมขายที่มีเรทราคา150 บาท อย่างเงี้ยได้แล้ว 17-18 โล ถ้าเกิดมันเกิน19 โลก็ปัดเป็นที่19 โล ก็เลยเป็นอะไรที่ผมมองว่ามันตันที่ราคา แต่ถ้าเกิดปล่อยให้เป็น30 โลมันก็จะได้อีกราคาหนึ่ง แต่จำนวนเงินก็ได้มากขึ้นความคิดผมนะ ผมจะเทียบเรทให้ดูว่าอย่างเช่นแพะขุนเล็กเนี่ย ราคา150แพะขุนใหญ่ก็อยู่ประมาณ130 125 130แต่ถ้าเกิดแพะขุนเล็กลดลงมา แพะขุนใหญ่ก็ยังคงราคาอยู่ที่ไม่ต่ำกว่าประมาณ120ที่ผม ครั้งหนึ่งผมเคยขาย120 บาท ก็มีแพะขุนใหญ่เนาะ ขุนเล็ก150ก็มี140ก็มีก็แล้วแต่จังหวะของราคา ด้วยสถานการณ์ตอนนี้แพะขุนเล็กราคาลดลงมาเยอะเลย ก็จำเป็นนะครับที่จะต้องขุนให้เป็นแพะขุนใหญ่30 กิโลบวกเนาะ30 โล35 โลก็เคยขายมาแล้ว มันได้เงินดีได้ 3,000 อัพอ่ะพูดง่ายๆ 3,000 บวกเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ระยะเวลาในการเลี้ยงก็เพิ่มขึ้น แต่ด้วยการเลี้ยงไล่ทุ่งอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของค่าอาหารเนาะ ก็ให้มันโตไปเรื่อยแต่ละวัน เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างแพะขุนเล็กและขุนใหญ่ผมว่ามันดีคนละอย่างเนาะแล้วก็ดีที่จังหวะว่าจังหวะนี้ขายขุนเล็กดีกว่า ใช้เวลาเลี้ยงน้อยแล้วได้ 2,850 พอถ้าเกิดมันราคาต่ำลงอ่ะก็ไม่ต้องขายขุนเล็กเนาะแล้วก็ปล่อยให้เป็นขุนใหญ่อีกไม่กี่เดือนหรอก จาก20โลหรือ19โลขึ้นไป30โลก็คือ10กิโลเนี่ย ผมว่าประมาณเต็มที่2เดือนมั้ย10โล2เดือนเดือนละ5โล เป็นไปได้2เดือนไม่เกิน3เดือนก็สามารถที่จะ ขายได้เป็น30โล นี่อย่างเงี้ย ขุนให้ได้30 โลผมว่าใช้เวลาอีกประมาณสัก2 เดือนจากนี้ไป พอมันโตแล้วมันจะโตได้เร็ว สังเกตดูนะมันจะพุ่งพุ่งพุ่งเลย ก็ ขายขุนเล็กหรือขุนใหญ่ผมว่ามันดีทั้งคู่นะ แล้วอยู่ที่ว่าจังหวะที่เราจะขายมันได้ราคาไหม ราคาดีเราก็ขายถ้าเกิดราคาไม่ดีแล้วก็ขุนให้โตขึ้น ส่วนขุนใหญ่ยังไงยังไงราคาก็หลักร้อย ตอนนั้นมันไต่มาตั้งแต่90นะ70 90 95 95 บาทผมเคยขาย90 บาทก็เคยขายให้กับพี่โดง ก็ขาย100 กว่าบาทก็ขายให้กับคุณชัยวัฒน์ก็มี น้ำหนักเกิน20 โลเนาะเกิน19 โล ก็เคยขายมาแล้ว ส่วนปัจจุบันนี้จะเป็น120หรือ130มันก็ขึ้นขึ้นลงลงตามตลาดยังไงยังไงเราก็ได้ 3,000 อัพเนาะ 3,000 บวกนิดๆก็ยังดี นี่ก็ดูดิผมมาขุนอย่างเงี้ยยังไงยังไงก็ไม่มีต้นทุนในเรื่องค่าอาหาร แต่มีต้นทุนในเรื่องค่าแรงก็ไม่ได้คิดเนาะ เราใช้แรงงานของตัวเอง ก็ให้มันกินไปเรื่อยก็อ้วนไปเรื่อยแต่ละวัน ไม่ได้ชั่งกิโลนะ ไม่ได้เปรียบเทียบว่าวันหนึ่งน้ำหนักเพิ่มกี่กิโล เกิดมาน้ำหนักเท่าไหร่มันไม่เหมือนตอนที่ผมเลี้ยงกบเนาะ เลี้ยงกบนี้ต้องวัดอัตราการแลกเปลี่ยนเนื้อเลยนะกับอาหาร เพราะว่ามันจะมีส่วนเขาเรียกว่าต้นทุน ADG มันจะมีสูตรอยู่แล้วเราก็ลงสูตรตามนั้นเลย ผมเอามาจากการคำนวณของ CP ตอนนั้นที่ผมเลี้ยงอยู่เลี้ยงกบเนาะ ส่วนการเลี้ยงแพะผมก็ไม่ได้คำนวณเนาะในเรื่องของอัตราการแลกเนื้อเพราะว่ามันเป็นหญ้าที่กินไปก็ไม่ได้ดูว่าใช้หญ้าไปกี่ตันกี่ตัน ผลผลิตออกมาเท่าไหร่ หักลบกลบจ่ายแล้วคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ว่าเพิ่มกี่กิโลกรัมหรือกี่กรัมต่อวัน ไม่ได้คิดในส่วนนี้แต่มาคิดว่าเฮ้ยมันโตแล้วพอขายหรือยังขายได้ก็รีบขายเลยอะไรเงี้ย กรณีที่ยืนลงก็คงจะต้องคิดอย่างนั้นจริงๆเลยนะว่าขุน แล้วอัตราแลกเนื้อเท่าไหร่ต้นทุนในเรื่องอาหารเท่าไหร่ ออกมาเป็นคุ้มไหม แต่เลี้ยงไร่ทุ่งนี้ไม่ต้องคิดอะไรเลย เลี้ยงปล่อยเลี้ยงปล่อยอ้วนขาย <laughs> ใช้เวลาเยอะหน่อย ปกตินี้เขาจับ4 เดือนขายของผมเล่นกันไป6 เดือน 7-8 เดือนก็มี แล้วแต่บางตัวนะบางตัวมันอ้วนเอาอ้วนเอาจริงนะ บางตัวไม่โตก็ไม่โตเลย ก็นี่แหละเนาะเป็นเขาเรียกว่าแพะไร่ทุ่งจริงๆ ส่วนพันธมิตรของผมมีทั้งหมด3 ฟาร์มในส่วนของตำบลหนองปลาไหลเนาะ แล้วก็มีเสาให้ ก็มีของพี่ลงของช่างออสแล้วก็มีผม ก็คุยกันแล้วว่าน่าจะเป็นขายขุนใหญ่เลย30 กิโลบวก ให้มันคุ้มค่าเหนื่อยเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่ที่เราเลือกนะว่า ขุนเล็กมันไปไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องขาย แล้วก็ขายขุนใหญ่ ขุนใหญ่นี้ก็ ราคา100บวกก็อยู่ได้ พอด้วย เลี้ยงไล่ทุ่งเนาะ ส่วนยืนโรงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นทุนอาหารมากน้อยเพียงใดอันนี้ไม่รู้เนาะ ไอ้ที่คุยมาทั้งหมดนี่คือไล่ทุ่งนะ นี่บอกว่าถ้าเกิดยืนโรงไม่คุ้มอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ายืนโรงบางครั้งในเรื่องต้นทุนอาหารผมเคยยืนโรงประมาณสักอาทิตย์หนึ่งที่ฝนตก อาหารนี่หมดหวบๆเลยนะ ค่าอาหารนี่หมดเยอะจริงๆวันละ300 400กันแล้วแต่วัน แต่ไร่ทุ่งนี้ มันเสียใช้จ่ายน้อยมากวันละ50 บาทผิวถั่วเหลืองเท่านั้นเอง ส่วนคลิปนี้ก็มาพูดมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันเนาะ ว่าจะเลี้ยงขุนเล็กหรือขุนใหญ่ดีก็อยู่ที่จังหวะและเวลา และราคาจริงๆราคาดีก็ขุนเล็กขายเลยราคาไม่ดีขุนเล็กไม่ดีก็ ปล่อยให้มันใหญ่เป็นขุนใหญ่ไปประมาณนั้นเนาะ นี่คือเทคนิคการเลี้ยงแพะแบบไล่ทุ่ง เลี้ยงยังไงให้มีกำไรดีๆ เลี้ยงขุนเล็กหรือขุนใหญ่ดีมันดีทั้งคู่ มันอยู่ที่จังหวะ ราคาและเวลาขาย สำหรับคลิปนี้ ผมสุประสิทธิ์ปิ่นแก้วตาสิทธิ์ประธรรมเกษตร ศรีสุภาฟาร์มแพะจังหวัดสระบุรี ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ